ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายสูงอายุชื่อว่านายวิชัย ชายผู้มีอายุเข้าใกล้เจ็ดสิบปีแล้ว ภรรยาของเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ทำให้นายวิชัยรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมาก แม้จะมีสมบัติมากพอสมควรจากการทำธุรกิจเล็กๆ แต่ความสุขที่เคยมีกลับหายไป ในช่วงเช้าของวันหนึ่ง นายวิชัยตัดสินใจเดินทางไปยังตลาดในเมือง เพื่อหาซื้อของใช้จำเป็น และเปลี่ยนบรรยากาศ หลังจากที่อยู่ในความเหงามานาน เขาหวังว่าเสียงคนและความวุ่นวายในตลาด จะช่วยบรรเทาความเศร้าที่เขาแบกรับไว้ในใจได้บ้าง ตลาดในเมืองใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินไปมา ร้านค้าต่างๆเรียงรายตลอดทาง นายวิชัยเดินสำรวจร้านค้าต่างๆ จนมาถึงร้านขายหนังสือ เขาหยุดมองหนังสือด้วยความสนใจ ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยที่สดใสจากด้านหลัง เสียงนั้นมาจากหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังเลือกหนังสืออยู่เช่นกัน นายวิชัยหันไปมอง และสายตาของตาเฒ่าก็พบกับมินตรานักศึกษาสาวสวย ที่กำลังยิ้มแย้มและพูดคุยกับเพื่อนๆของเธอ มินตรามีผมยาวสลวย ตาสวยและมีรอยยิ้มที่สดใส ทำให้นายวิชัยรู้สึกสนใจในทันที หลังจากที่มินตราเลือกหนังสือเสร็จ เธอก็เดินออกจากร้าน และนายวิชัยก็ตัดสินใจเดินตามเธอไป เขารวบรวมความกล้าและเข้าไปทักทาย สวัสดีจ้ะหนู ชอบอ่านหนังสือหรือจ๊ะ นายวิชัยถามด้วยเสียงอ่อนโยน มินตราหันมายิ้มและตอบกลับ ใช่ค่ะคุณลุง ชอบอ่านมากค่ะ หนังสือเป็นสิ่งที่ทำให้หนูได้หลบหนีจากความวุ่นวายในชีวิต นายวิชัยยิ้มและพูดกับเธอไปว่า จริงหรือจ๊ะ งั้นลุงก็ดีใจที่ได้เจอคนที่รักการอ่านเหมือนกัน ลุงชื่อวิชัย ยินดีที่ได้รู้จัก มินตราก็แนะนำตัวเอง และทั้งสองก็เริ่มสนทนากัน นายวิชัยรู้สึกว่า แม้จะเป็นการพบกันครั้งแรก แต่มินตรามีความเป็นกันเองและเปิดเผย ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและไม่โดดเดี่ยว มินตราเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้ฟังว่า เธอเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และกำลังดิ้นรนเพื่อให้ผ่านพ้นการเรียนและหางานที่ดีๆ เพื่อช่วยเหลือครอบครัว นายวิชัยรู้สึกประทับใจในความมุ่งมั่นของเธอ และเสนอความช่วยเหลือในแบบที่เขาสามารถทำได้ ถ้าหนูไม่ว่าอะไร ลุงอาจจะช่วยหนูได้บ้างนะ ลุงมีธุรกิจเล็กๆและทรัพย์สินอยู่บ้าง นายวิชัยกล่าวด้วยความจริงใจ มินตรายิ้มและตอบกลับ ขอบคุณมากค่ะคุณลุง หนูดีใจที่ได้รู้จักลุงวิชัยค่ะ จากนั้นทั้งสองคนเริ่มมีการติดต่อกันมากขึ้น นายวิชัยรู้สึกว่ามินตราเป็นเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตของเขา ทำให้เขามีความสุขและหวังว่าเธอจะช่วยเติมเต็มช่องว่างในใจที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียภรรยา หลังจากที่นายวิชัยและมินตราเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น พวกเขาก็พบกันบ่อยขึ้นทั้งในตลาดและร้านกาแฟ และบางครั้งก็ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ นายวิชัยรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวามากขึ้น เมื่อมีมินตราอยู่ใกล้ๆ วันหนึ่งในช่วงบ่ายที่แดดร่มลมตก นายวิชัยชวนมินตราไปนั่งเล่นในสวนสาธารณะ เขาตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้เธอฟังมากขึ้น หวังว่าเธอจะเข้าใจเขาและเปิดใจรับเขามากขึ้น มินตราลุงมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้หนูฟัง นายวิชัยเริ่มต้นด้วยเสียงที่อบอุ่น อะไรหรือคะลุงวิชัย มินตราถามด้วยความสนใจ ลุงเคยมีภรรยาที่รักมาก เธอเป็นคนที่ทำให้ลุงมีความสุขที่สุดในชีวิต แต่เธอเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน นั่นทำให้ลุงรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมาก นายวิชัยกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า มินตราฟังด้วยความเห็นใจและตอบกลับ หนูเสียใจด้วยนะคะลุงวิชัย หนูเข้าใจว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับลุง นายวิชัยยิ้มอย่างอบอุ่น ขอบใจมากหนูมินตรา ลุงรู้สึกดีขึ้นมากที่ได้รู้จักหนู หนูเป็นคนที่มีความสุขและสดใส ทำให้ลุงรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาก มินตรายิ้มและจับมือของนายวิชัยเบาๆ หนูก็ดีใจที่ได้รู้จักลุงค่ะ ลุงเป็นคนดีและใจดีมาก นายวิชัยรู้สึกอบอุ่นใจ และตัดสินใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวทางการเงินของเขาให้มินตรารู้ มินตรา ลุงอยากให้หนูรู้ว่าลุงมีทรัพย์สินและธุรกิจเล็กๆ ที่สร้างมาด้วยกันกับภรรยา ลุงไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจและอยู่เคียงข้าง มินตราเริ่มเห็นโอกาสในคำพูดของนายวิชัย เธอรู้สึกว่าถ้าเธอสามารถเข้าถึงทรัพย์สินของนายวิชัยได้ ชีวิตของเธอและครอบครัวจะดีขึ้นอย่างมาก เธอจึงเริ่มวางแผนในใจ แต่ยังคงแสดงตัวเป็นคนดีและเอาใจใส่นายวิชัย ลุงวิชัยคะ หนูจะอยู่เคียงข้างลุงและช่วยเหลือลุงในทุกๆเรื่องค่ะ หนูรู้สึกว่าลุงเป็นคนที่มีค่า และหนูอยากจะทำให้ลุงมีความสุข มินตรากล่าวด้วยความจริงใจ นายวิชัยรู้สึกประทับใจในคำพูดของมินตรา เขารู้สึกว่าเธอคือคนที่เขารอคอย ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไป นายวิชัยเริ่มเชื่อใจมินตรามากขึ้น และเริ่มมอบหมายให้เธอช่วยดูแลทรัพย์สินบางส่วน มินตราเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของนายวิชัยมากขึ้น เธอใช้เวลามากกับเขา ดูแลเอาใจใส่ทุกเรื่อง แม้กระทั่งช่วยจัดการเอกสารทางการเงิน นายวิชัยเชื่อใจ และมอบหมายให้มินตราช่วยดูแลทรัพย์สินและเงินทองมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่ามินตรามีแผนการที่ซ่อนอยู่ในใจ มิตรภาพระหว่างนายวิชัยและมินตราเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ นายวิชัยรู้สึกว่ามินตราไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นเหมือนลูกสาวคนหนึ่งที่เขาไม่เคยมี ทุกครั้งที่เขามีปัญหาหรือรู้สึกเหงา มินตราก็จะอยู่เคียงข้างช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น นายวิชัยเริ่มพามินตราไปเยี่ยมชมทรัพย์สินต่างๆที่เขามี ทั้งบ้านพักตากอากาศ ที่ดิน และธุรกิจเล็กๆของเขา มินตราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากนายวิชัย เธอเริ่มแสดงความสามารถในการจัดการและช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่นายวิชัยเจอในธุรกิจ วันหนึ่ง ในขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ในห้องรับแขกของบ้านนายวิชัย มินตราถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลุงวิชัยคะ หนูคิดว่า ลุงน่าจะลองลงทุนเพิ่มในธุรกิจใหม่ๆดูบ้างนะคะ หนูเชื่อว่ามันจะช่วยเพิ่มรายได้ให้ลุงได้มากขึ้น นายวิชัยฟังและเริ่มพิจารณาข้อเสนอของมินตรา เขารู้สึกว่าเธอมีความคิดที่ดี และน่าจะช่วยให้ธุรกิจของเขาเติบโตได้ หนูก็พูดถูกนะมินตรา ลุงเองก็คิดอยากลองลงทุนเพิ่มอยู่เหมือนกัน แต่ลุงไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการลงทุนใหม่ๆเลย มินตรายิ้มและตอบกลับ ถ้าลุงไม่ว่าอะไร หนูสามารถช่วยลุงได้ค่ะ หนูมีเพื่อนหลายคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้ หนูจะช่วยลุงวางแผนและจัดการเอง นายวิชัยรู้สึกว่าเขาเจอคนที่ไว้ใจได้ และมีความสามารถที่จะช่วยเขาได้ เขาจึงเริ่มมอบหมายให้มินตราช่วยดูแลและจัดการเรื่องการลงทุนใหม่ๆ มินตราเริ่มเข้ามามีบทบาทในการบริหารทรัพย์สินและการเงินของนายวิชัยมากขึ้นอีกขั้น ความเชื่อใจของนายวิชัยต่อมินตราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มโอนทรัพย์สินบางส่วนให้เธอจัดการ และเชื่อมั่นในความสามารถของเธอ มินตราใช้โอกาสนี้ในการเข้าถึงทรัพย์สินและเงินทองของนายวิชัยมากขึ้น เธอเริ่มวางแผนที่จะหลอกลวงตาแก่หัวอ่อนคนนี้ มินตราเริ่มขอให้นายวิชัยโอนทรัพย์สินบางส่วนให้กับเธอ โดยอ้างว่าจะช่วยลงทุนหรือดูแลทรัพย์สินให้ นายวิชัยเชื่อใจ และทำตามคำขอของมินตราโดยไม่มีข้อสงสัย มินตราใช้เทคนิคการพูดคุยและความเอาใจใส่ของเธอ ในการหลอกลวงนายวิชัย ทำให้เขาไม่เคยสงสัยในตัวเธอ วันหนึ่งมินตราเสนอให้นายวิชัยลงชื่อในเอกสารที่เธอจัดเตรียมไว้ โดยบอกว่าเป็นเอกสารที่จำเป็นในการลงทุนใหม่ นายวิชัยเชื่อใจและลงชื่อโดยไม่อ่านรายละเอียด มินตราเก็บเอกสารนั้นด้วยความยินดี และเริ่มวางแผนขั้นต่อไปในการหลอกลวง นายวิชัยไม่รู้เลยว่า ความเชื่อใจที่เขามีต่อมินตรา จะกลายเป็นความหายนะในที่สุด มินตราเริ่มควบคุมทรัพย์สินและเงินทองของเขามากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มวางแผนที่จะนำทุกอย่างออกไปจากนายวิชัยอย่างไม่มีใครรู้ เมื่อมินตราได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มที่จากนายวิชัย แผนการหลอกลวงของเธอก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ เธอใช้เวลาทำความรู้จักกับรายละเอียดทางการเงินของนายวิชัยอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร รายการทรัพย์สินหรือการลงทุนต่างๆ วันหนึ่งมินตราเสนอให้นายวิชัยขายที่ดินผืนหนึ่งที่อยู่ชานเมือง โดยอ้างว่ามีผู้สนใจซื้อในราคาสูง และจะนำเงินไปลงทุนในโครงการที่มีผลตอบแทนสูงกว่า ลุงวิชัยคะ หนูคิดว่าเราควรขายที่ดินผืนนั้น แล้วนำเงินไปลงทุน ในโครงการใหม่นี้ หนูมั่นใจว่ามันจะได้กำไรมากกว่าที่เราจะเก็บที่ดินไว้เฉยๆ นายวิชัยลังเลอยู่สักครู่ แต่ด้วยความเชื่อใจในมินตรา และความหวังที่จะได้เห็นผลตอบแทนที่ดี เขาจึงตกลงตามคำแนะนำของเธอ ที่ดินถูกขายและเงินถูกโอนไปยังบัญชีที่มินตราเป็นผู้จัดการ มินตราเริ่มดำเนินแผนการต่อไป โดยนำเงินบางส่วนไปลงทุนในโครงการที่เธออ้างถึง แต่เก็บเงินส่วนใหญ่ไว้ในบัญชีของตัวเอง เธอเริ่มขอให้นายวิชัยโอนทรัพย์สินและเงินทองมาเพิ่มเติม โดยบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนที่เธอจัดเตรียมไว้ ในระหว่างนี้ มินตราใช้ชีวิตหรูหราและเริ่มใช้เงินอย่างไม่ระมัดระวัง นายวิชัยเริ่มสังเกตเห็นว่า มินตรามีการใช้จ่ายที่ผิดปกติ แต่เมื่อเขาถามถึง เธอก็สามารถตอบได้อย่างน่าเชื่อถือ หนูกำลังใช้เงินเพื่อจัดการโครงการลงทุนค่ะลุงวิชัย ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผน หนูมั่นใจว่าเราจะได้ผลตอบแทนที่ดีแน่นอน นายวิชัยยังคงเชื่อในคำพูดของมินตรา และยินดีทำตามทุกคำแนะนำที่เธอให้ แม้จะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบหรือหลักฐาน ที่จะแสดงให้เห็นว่า มินตรากำลังหลอกลวงเขาได้ เวลาผ่านไป มินตราเริ่มขยายแผนการหลอกลวงของเธอมากขึ้น เธอขอให้นายวิชัยโอนบ้านและทรัพย์สินอื่นๆมาเป็นชื่อของเธอ โดยอ้างว่าเป็นการป้องกันปัญหาทางกฎหมายและภาษี นายวิชัยยอมทำตามคำขอของมินตราอีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าทุกอย่างกำลังจะนำพาเขาไปสู่การสูญเสียทั้งหมด สุดท้ายมินตราใช้เอกสารที่นายวิชัยลงชื่อไว้ เพื่อโอนทรัพย์สินทั้งหมดเป็นชื่อของเธอ และปิดบัญชีธนาคารที่มีเงินฝากของนายวิชัย นายวิชัยตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง และพบว่าทุกอย่างที่เขามี หายไปหมด เขาถูกทิ้งไว้โดยไม่มีบ้าน ไม่มีที่ดิน และไม่มีเงินทอง เมื่อความจริงเปิดเผย นายวิชัยพบว่ามินตราหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทรัพย์สินทั้งหมดถูกโอนเป็นชื่อของเธอ และเธอได้หลบหนีไป นายวิชัยรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง เขาไม่สามารถรับมือกับการสูญเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหาที่พักพิงและเริ่มชีวิตใหม่ นายวิชัยตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง พบว่าบ้านที่เขาเคยอยู่อาศัย ถูกเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัยของคนอื่นโดยสมบูรณ์ เขาถูกบังคับให้ออกจากบ้านโดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ ทรัพย์สินทั้งหมดถูกยึดไปในชื่อของมินตรา เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาในคราวเดียว ในช่วงแรก นายวิชัยพยายามหาทางออก เขาไปหาทนายเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พบว่ามินตราได้เตรียมการทุกอย่างไว้อย่างละเอียดรอบคอบ ทรัพย์สินทั้งหมดถูกโอนให้เธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย และไม่มีหลักฐานใดที่จะสามารถนำกลับคืนมาได้ นายวิชัยเดินเตร่ไปตามถนนด้วยความท้อแท้และสิ้นหวัง เขาไม่มีที่พักไม่มีเงินและไม่มีครอบครัวที่จะพึ่งพิงได้ ความเหงาและความสิ้นหวังที่เคยมีจากการสูญเสียภรรยา กลับมาทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น จากการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เขานั่งอยู่ข้างถนน คิดถึงอดีตที่มีความสุขกับภรรยา ความทรงจำที่ดีๆ กลายเป็นภาพที่เลือนรางและเจ็บปวด ตอนนี้เขาไม่มีอะไรเหลืออยู่ นอกจากตัวเองและเสื้อผ้าชุดเดียวที่ใส่ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ข้างถนน เขาเห็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่เขานั่ง วัดนั้นเป็นที่พักพิงของคนที่ไม่มีที่ไปและไม่มีใครดูแล นายวิชัยรู้สึกว่า บางทีนี่อาจเป็นทางออกเดียวที่เขามี เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในวัด ด้วยความหวังที่จะหาที่พักพิงและเริ่มต้นชีวิตใหม่ พระในวัดต้อนรับนายวิชัยด้วยความเมตตา และยินดีที่จะให้เขาพักอาศัยอยู่ในวัด นายวิชัยตัดสินใจบวชเป็นพระ เพื่อที่จะหาความสงบสุขในจิตใจ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทางธรรม การบวชเป็นพระไม่ใช่เพียงแค่การหลบหนีจากความทุกข์ทรมาน แต่เป็นการหาความสงบสุขและการเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต นายวิชัยเรียนรู้ที่จะปรับตัวกับชีวิตใหม่ในวัด เขาพบว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากทรัพย์สินหรือเงินทอง แต่เป็นความสงบสุขในจิตใจ เขาเริ่มเรียนรู้การทำสมาธิและการปฏิบัติธรรม ทำให้เขาพบความสงบสุขในจิตใจที่เคยหายไป การใช้ชีวิตในวัดทำให้นายวิชัยมีเวลาไตร่ตรองถึงความผิดพลาดในอดีต และเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น แม้ว่าเขาจะสูญเสียทุกสิ่งที่มี แต่นายวิชัยพบว่า เขาได้พบสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นคือความสงบสุขและความพอใจในชีวิตใหม่ที่เขาได้พบในวัด มินตราแม้จะได้ทรัพย์สินทั้งหมดจากนายวิชัย แต่ความโลภและการกระทำที่ผิดศีลธรรมของเธอ ทำให้เธอต้องเผชิญกับปัญหา และความทุกข์ทรมานในแบบของเธอเอง ในที่สุดเธอก็ต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้ในชีวิตของเธอ มินตราใช้ชีวิตหรูหรากับทรัพย์สินที่หลอกลวงจากนายวิชัย เธอและสามีของเธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของนายวิชัยที่เธอได้มาอย่างไม่ถูกต้อง บ้านหลังใหญ่ที่เคยเป็นที่พักพิงของนายวิชัยและภรรยา กลายเป็นบ้านของมินตราและสามี ผู้ซึ่งไม่รู้ถึงความทุกข์ทรมานและความสิ้นหวังที่นายวิชัยเคยเผชิญ มินตราและสามีเริ่มใช้ชีวิตในบ้านใหม่ด้วยความสุข ทั้งสองใช้เงินที่ได้มาอย่างฟุ่มเฟือย จัดงานเลี้ยงหรูหรา และใช้ชีวิตอย่างไม่คิดถึงอนาคต มินตรารู้สึกว่า เธอได้สิ่งที่เธอสมควรได้รับและมั่นใจว่า ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความสุขและความสะดวกสบาย อย่างไรก็ตาม ความโลภและความไม่รู้จักพอของมินตราและสามี เริ่มนำพาพวกเขาไปสู่ความล่มจม ทั้งสองเริ่มมีปัญหาทางการเงิน เนื่องจากการใช้จ่ายที่ไม่ระมัดระวัง การลงทุนที่ไม่รอบคอบและการไม่รู้จักเก็บรักษาทรัพย์สินที่ได้มา มินตราเริ่มรู้สึกกดดันและเครียดจากปัญหาที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน นายวิชัยที่ได้บวชเป็นพระและใช้ชีวิตในวัด เริ่มรู้สึกสงบสุขและมีความพอใจในชีวิตใหม่ของเขา เขาเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น และพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากทรัพย์สินหรือความหรูหรา แต่เป็นความสงบสุขในจิตใจและการอยู่ในทางธรรม วันหนึ่ง ขณะที่นายวิชัยกำลังนั่งสมาธิในวัด เขาได้รับข่าวจากชาวบ้านว่า มินตราและสามีของเธอกำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงิน และความทุกข์ทรมานจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด นายวิชัยรู้สึกสงสารและให้อภัยในสิ่งที่พวกเขาได้ทำไว้กับเขา มินตราและสามีในที่สุดต้องขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อชำระหนี้สิน และพวกเขาพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินทอง ทั้งสองเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากการกระทำที่ผิดพลาดของตนเอง และต้องเผชิญกับผลกรรมที่เกิดขึ้น นายวิชัยในขณะที่ยังคงใช้ชีวิตในวัด ยังคงปฏิบัติธรรมและช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาพบความสุขและความสงบสุขในชีวิตใหม่ของเขา และได้รับความเคารพจากชาวบ้านและพระในวัด เขาเรียนรู้ว่าการให้อภัยและการใช้ชีวิตในทางธรรม เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เรื่องราวของนายวิชัยและมินตรา เป็นบทเรียนที่สอนให้รู้ว่า ความโลภและการกระทำที่ผิดศีลธรรม จะนำพาไปสู่ความทุกข์ทรมาน แต่การให้อภัยและการใช้ชีวิตในทางธรรม จะนำมาซึ่งความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงในที่สุด หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ